สวัสดีค่ะ เราอยู่กลุ่มสามสิบหนึ่งนะคะ อ่าแรงที่คาดว่าจะรับได้ประมาณ สิบเจ็ดกิโลค่ะ จะหักที่ชิ้นส่วนสีแดงค่ะ
หนึ่งโล สองโล สามโล สี่โล ห้าโล หกโล เจ็ดโล แปดโล เก้าโล สิบโล สิบเอ็ดโล สิบสองโล สิบสามโล สิบสี่โล